อันนี้เราก็จะมาถึงทางออกเร็ว เราตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบว่า ทั้งหิวข้าว เหนื่อย ง่วงนอน ง่วงนอน หิวข้าวแล้ว เรามาถึงทางออกเร็ว ฉันเหนื่อย แล้วก็หิวข้าว แล้วก็ง่วงนอน บนเครื่องบินอาหาร ซึ่งฉันเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งเคยขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ฉันก็จะปั้มปั้มเป๋อเป๋อเออเออหน่อยหน่อย โอ้โห อากาศเมืองจีนโดยแท้จ้า ฉันออกมาข้างนอกแล้ว อากาศเมืองจีนโดยแท้ ไม่รู้ว่ากี่องศาแต่รู้สึกว่าหนาวกว่าในสนามบิน ไม่รู้กี่องศาแต่รู้ว่าหนาวกว่าในสนามบิน อากาศแท้ๆเลย เดี๋ยวค่อยไปเช็คว่ากี่องศา ฉันต้องเดินทางแล้วไปก่อน โอ้อากาศแบบว่า มีลมเย็นๆนะคะ ทั้งหนาวแล้วก็มีลม ทั้งหนาวและเย็น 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 เราออกมาข้างล่างแล้ว เรากำลังจะไปรถบัส จะไปที่รถบัสกันแล้ว คณะ อึ๊บ โอ๊ย กระเป๋า ไปค่ะ รถบัสอยู่ข้างหน้า อากาศเย็นมาก อึ๊บ ชิวๆไหม หนาวไหม หนาวนะ มันมีลมด้วยอ่ะ
ใช่ครับ คันนี้ตลอดครับ
แล้วคันนี้ตลอดทริป คันนี้ตลอดทริป สีเขียวสดใส สีเขียวสดใสจ้า คันนี้ตลอดทริปจ้า ไอ้ยา นี่คือรถบัสที่จะพาเราไปเที่ยว โอ้ไปค่ะ
วางข้างรถเลยนะคะ
ขึ้นรถค่ะ เราก็จะไปหาที่นั่งกันแล้ว ปุ๊บ โอ้ย กระเป๋าเธออะเอาตรงนี้เลยเหรอ เอาตรงนี้เลยใช่ไหมเอาใกล้ๆทางลง
ใช่ดิโดดโดดด้วย
สุดยอดมาก
หนาวเดี๋ยวก่อน
ใส่เสื้อสิคะ
เอาเสื้อกัน
อ่า
เออเย็นเฉยเลย
ตอนที่อยู่ ตอนที่อยู่ในสนามบินอะไม่หนาวเลยนะ
โอ้โหร้อน
ใช่ตอนที่อยู่ในสนามบินน่ะร้อน แต่พอออกมาปุ๊บ หนาวเลย จริงค่ะลมเย็น
รอคำสั่งกัน
ใส่เสื้อค่ะ ใส่เสื้อ มาแล้ว เตรียมออกเดินทางได้